สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ หากราคาทองคำได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากมีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตจากปฏิบัติการการโจมตี ทางอากาศของอิสราเอลต่อฉนวนกาซาเป็นระยะเวลา สี่ วันได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด รายแล้วในวันนี้ โดยมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในการทิ้งระเบิดรอบแล้วรอบเล่าของอิสราเอล นอกจากนี้ได้รับแรงกระตุ้นจากปัญหาที่เกิดจากกับธนาคารของโปรตุเกส ทั้งนี้ดัชนีหลักๆในยุโรปต่างปิดร่วงลงอย่างหนักเมื่อวันพฤหัสบดี เนื่องจากนักลงทุนตื่นตระหนกจากข่าวการชำระระยะสั้นล่าช้าของบังโค เอสปิริโตซาโต ซึ่งเป็นธนาคารชั้นนำแห่งหนึ่งของโปรตุเกส สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ อาร์ เอส ไอ อยู่ในระดับซื้อมาก ทำให้มองเป็นการพักตัว อีกทั้งทรงตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ทำให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยในการมองการปรับตัวขึ้นมีแนวโน้มที่ทองบาทละ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ในวันนี้คาดว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบทองบาทละ สองหมื่นสองร้อย ถึง สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญประจำวันนี้ ผลผลิตอุตสาหกรรมยูโรโซนเวลา สิบหก นาฬิกา และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ในวันรุ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ